ที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบก มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พลตรีธวัชชัย ตั้งพิทักษ์กุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด และนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามกองทัพบก มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สีเหลืองและสีแดงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการเตียงรักษาผู้ป่วยอาการรุนแรงมากขึ้น จึงมีการขยายจำนวนเตียงเพื่อรองรับ ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงร่วมกับกรุงเทพมหานคร และกองทัพบก ยกระดับโรงพยาบาลสนาม กองทัพบก มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ซึ่งจากเดิมรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการสีเขียวจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เตียง ให้เป็นโรงพยาบาลสนามระดับสูง รองรับผู้ป่วยกลุ่มอาการสีเหลืองและสีแดงได้ โดยเปิดเตียง ไอ ซี ยู สนามเพิ่มในรูปแบบของอาคารสำเร็จรูป สอง ชั้นจำนวน สี่ อาคาร แบ่งเป็นเตียงผู้ป่วยสีแดง ห้าสิบแปด เตียง ผู้ป่วยสีเหลือง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง มีความมิดชิดสะดวกสบายและความปลอดภัย มีการปรับปรุงระบบถ่ายเทอากาศ ระบบดูแลผู้ป่วยแบบ telemedicine มีห้องความดันลบ ติดตั้งระบบออกซิเจน และกล้องวงจรปิดผ่านการตรวจสอบประเมินมาตรฐานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเรียบร้อยแล้วนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กล่าวว่าการเปิดห้อง ไอ ซี ยู สนามโรงพยาบาลสนามกองทัพบก ใช้หลักการเดียวกับโรงพยาบาลบุษราคัมเมืองทองธานี โดยจัดให้มีห้องแยก เครื่องออกซิเจน ไฮโฟลว์ ติดตั้งระบบไหลเวียนออกซิเจนสำหรับผู้ป่วย ระบบควบคุมกล้องวงจรปิด เครื่องมอนิเตอร์ติดตามอาการ ระบบ telemedicine โดยโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง สนับสนุนเครื่องมือแพทย์ สี่สิบห้า ล้านบาท ค่าปรับปรุงสถานที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท การวางระบบเครือข่ายและ ไอ ที สี่ ล้านบาท จัดทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ ในการดูแลผู้ป่วย อาการสีเหลืองและสีแดง ซึ่งเมื่อผู้ป่วยอาการดีขึ้นอยู่ในระดับเป็นสีเขียว จะส่งต่อไป Hospital หรือโรงพยาบาลสนามอื่นต่อไป
สุขร่วมกับกองทัพบกกรุงเทพมหานคร แล้วก็โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ ผนึกกำลังกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแบบยกระดับเป็นระดับสูงนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของประเทศที่จะมีเตียง ไอ ซี ยู นะครับ ไว้ดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด ในพื้นที่ของมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งทางกองทัพบกนะครับ ได้ มอบพื้นที่นะครับให้ เป็นที่ดูแลผู้ป่วย ที่เป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าท่านจะได้รับ วัคซีนไปแล้วนะก็ขอให้ยังคง ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ หมั่นล้างมือแล้วก็ หลีกเลี่ยงการอยู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นจำนวนมากนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยนะครับผม